คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยสูญเสียนักศึกษาแพทย์ไปนะครับเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่นักศึกษาแพทย์เนี่ยขับรถเสียหลักพุ่งชนกับป้ายอาคารนะครับร้านจำหน่ายน้ำมันหล่อลื่นอย่างแรงจนทำให้เสียชีวิตคุณผู้ชมมีวงจรปิดให้เห็นตอนที่รถชนอย่างแรงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคนขับรถคันที่เห็นเนี่ยนะฮะเป็นนักศึกษาแพทย์นะฮะเสียชีวิตคาซากรถเลยนะครับแล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งเมื่อคืนนี้นะครับกล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่รถยนต์สีขาวทะเบียนกไก่กไก่245เบตงคุณขับด้วยความเร็วจริงนะฮะก่อนจะเสียหลักพุ่งชนป้ายทางลอดอุโมงค์ได้ยินเสียงยางรถเนี่ยดังสนั่นเลยนะฮะผ่านกล้องวงจรปิดตัวนี้ไปแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่มุมเสาตัวอาคารร้านจำหน่ายน้ำมันหล่อลื่นนะครับซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์คอนกรีต2ชั้นอยู่ริมถนนมิตรภาพมุ่งหน้าจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะทำให้คนขับก็คือนายพรพิพัฒน์อุทธิเสนอายุ 25 ปีวัยเบญจเพสนักศึกษาแพทย์เสียชีวิตติดคาซากรถยนต์เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยกันนำอุปกรณ์ตัดถ่างเนี่ยงัดร่างผู้เสียชีวิตออกมาเพื่อจะช่วยเหลือช่วยไม่ทันครับเพราะว่าเสียชีวิตแล้วแพทย์ชันสูตรเบื้องต้นก่อนส่งศพไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์เพื่อประสานญาติมารอรับศพต่อไปนะครับตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นเนี่ยตรวจสอบพบเอกสารเขียนด้วยปากกาลักษณะเหมือนผลการตรวจร่างกายและอาการบ่งบอกโรคภายในแฟ้มสีดำแล้วก็บนหัวกระดาษมีชื่อโรงพยาบาลขอนแก่นขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะฮะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นนักศึกษาแพทย์หรือว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลใดกันแน่นะครับ
ค่ะ
ส่วนรถยนต์นะฮะพังเสียหายยับเยินเลยคุณนะฮะแล้วก็คือกลายเป็นแค่ซากอย่างเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูตามท้องถนนเนี่ยพบร่องรอยการเบรกเป็นทางยาวเกือบ100 เมตรนะคุณนะ อะไหล่รถยนต์กระเด็นกระจัดกระจายไปทั่วนะครับแล้วก็ยังมีรถกระบะอีก2คันถูกเฉี่ยวชนเสียหายนอกจากนี้มีเสาป้ายบอกทางขนาดใหญ่1ต้นถูกชนล้มแล้วก็ความเสียหายเกิดขึ้นที่หน้าที่ร้านจำหน่ายน้ำมันหล่อลื่นด้วยนะครับเจ้าของร้านเนี่ยเปิดเผยบอกว่าขณะเกิดเหตุไม่มีคนอยู่ร้านนะแต่เพื่อนบ้านข้างเคียงโทรมาบอกรู้สึกตกใจมากก็ไม่คิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำเป็นรอบที่2นะเพราะก่อนหน้านี้เคยมีรถยนต์เสียหลักพุ่งไปชนข้างร้านไม่ได้ชนเข้ากับตัวร้านนะไปชนข้างร้านตอนนั้นเสียหายเล็กน้อยแต่ครั้งนี้หนักเลยนะครับเช้าวันนี้นะฮะได้มีการประสานช่างมาประเมินความเสียหายเบื้องต้นก็พบเนี่ยถังน้ำมันหล่อลื่นในร้านเสียหายไป100 ถังเลยนะครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดนะฮะพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นเปิดเผยนะครับว่าทราบแล้วว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นชั้นปีที่5แล้วนะครับ
ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุขับรถยนต์จากซอยกังสดาลมุ่งหน้าเข้าในเขตเทศบาลนครขอนแก่นคาดว่าน่าจะขับมาด้วยความเร็วสูงหรือมีอาการหลับใน จนเกิดอุบัติเหตุทำให้คนขับซึ่งเป็นนักศึกษาแพทย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเสียชีวิตนะครับหลังจากนี้จะให้เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประเมินความเสียหายทั้งทรัพย์สินทางราชการแล้วก็ต้องตรวจสอบรถยนต์คันเกิดเหตุว่ามีประกันหรือไม่เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับแล้วก็แสดงความเสียใจกับญาติของนักศึกษาแพทย์ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
ค่ะ